อืม สิพากันไปใส่น้อบาดเนี่ยจัดแถว เรียงลำดับกันนำคนกันย่อยๆเถอะน้อ โอ้จักสิพากันโอพยพไปใส่ฝนตกพี่น้อง ฝนตกพากันย้าย พากันย้ายไปทางใดแล้ว โอ้ โอ้จัดระเบียบกัน เป็นขบวนเลย จะขาบยังแน่ โอ้ขาบไข่พร้อม พากันย้ายขั้วตัวนี้ ฝนตกไม่หมองอยู่ พากันย้ายหมองแล้ว จักสิพากันย้ายกันไปทางใด ฝนตกพอเศร้าหลายย้ายสถานที่ไปใช้แล้ว อาด โอ้เป็นแถวเป็นแนวกัน บ่แตกแถวเลย ไปน้ำกันย่อยย่อย น้ำเบิงหัวแถวกันก็น่าพูด ซุ่มนี่ก็ จะขาบยังขาบไข่ขาบลูกขาบ นั่นลังกวนกันไปเวิด ไม่มองอยู่ เป็นไหนฝนตกมาแล้วไม่มองอยู่เด้อวัน แล้วก็ง่ายมองก่อน เออ ไม่อย่างน้อบาน ลูกกบลูกเขียดลูกหวก โอ้วันเป่าลูกขวกมาแมน โอ้ก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันคือ กับปลาลูกคอก เป็นหวก อีหยังคือเป็นจังซี่ เออมันก็แปลกดีวะ สัตว์ในน้ำมันมีหลายชนิดเนาะ แต่น้อยๆอยู่ในน้ำ ใหญ่ขึ้นมาผลเป็นขาได้ป่ะหวกหวกเลยลูกออดนี่ ใหญ่ขึ้นมาผลเป็นขาผลเต้นขึ้นในโคกซ้ำ อ่าอันนี้หลายชนิด <laughs> เออย่านคนก็เป็น เออจังสี่ก็ย่าน คนก็เป็นลงไกลๆก็บ่ได้ แต่น้อยๆมีหาง ว่าลูกหวก ลูกออดลูกกบลูกเขียด ไงขึ้นมาผันมีขา ขึ้นเรื่องโคกจ้อย เออนี่คือธรรมชาติ โอ้น้องอยู่น้องน้ำเนาะ มาเหรียญน้ำตกวะเสียงน้ำไหลจอกจอกจอก ตกจุ่มหนึ่งเออ ไปหากันมูไงแล้วบัด กูล่ะ หลาย เสียงน้ำตกในถ้ำ โอ้มีถ้ำพร้อม โอ้ห้อยพระกรรมฐานขึ้นมา บำเพ็ญภาวนาอยู่นี่บ่อน เงียบ สงบ เสียงน้ำตก จอกจอกอยู่ เออจะบอกมาแต่ไส เสียงเอียงห้องวางกัน นั่น อืม อืม ออก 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 โอ้ ออกว่ากบก็บ่แมนว่าเขียดก็บ่แมน เอาออกออกเลย เสียงห้องอยู่ในถ้ำ มันเหรียญมันเหรียญน้ำมันนี่บ่ออกออกลง เออ ออก ออก คือวางสั่น ออกออกนะ โอ้ โอ้มันลงมาอาศัยน้ำอยู่นี่ออกออกออกอยู่ ซุ่มอยู่ในน้ำมีหางสิแม่นลูกซุ่มนี่บ่ นำไปเบิ่งใหม่กันนะ โอ้มันลงไปจากพี่เนาะพูดล่ะ มีห้องน้ำลงไปพูน นำเบิ่งลูก นำเบิ่งลูกเอิ่นกบลูกเขียดห้องออกออกอยู่ โอ้เห็นลูกมันแล้วนี่ ถ้าได้น้อย เอิ้นว่าหวก แง่ขึ้นมามันโป้งขาเต้นขึ้นโคก มันว่าลูกกบลูกเขียดมันว่าโอ้เปลี่ยนสื่อรถว่าจะมีขาเต้นขึ้นโคกได้ อ่าพาพี่น้องเบิ่งไว้สำเนียงครับ เบิ่งธรรมชาติหลายอย่างหลายแนว